สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายสามแล้วจ้ะ ทีมงาน เสี่ยเอ็มตีนระเบิดก็มาแล้วนะคะ
กำลังมา
สวัสดีค่ะ เจ๊บาสอยู่ไหน
กำลังมาครับผม
อ๋อ กำลังจัดคิวอยู่นะคะ
พี่ ผมจะให้พี่จอดเนี่ยเวลามอง แนวจะสวย นึกออกไหมโอเคนะ ใช่ใช่แต่ว่า อยากให้เสมอกัน ใช่ใช่ ใช่ใช่เนี่ยแนวนี้
หัวลากไผ
ทีมงานนี้ต้องมีคันไหนเนี่ยส่งลงแข่งสักคันเลย
แข่งกันวะ
อ่า มีไหมมีไหมมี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 สักคู่ไหมทีมงานเรามีสักคู่ไหมไปลงแข่ง
ที่วิ่งกันเหรอโอ้ยมีอยู่แล้วที่นี่เอ็มตีระเบิดโอ้ของจริง
อ่า <laughs> เอารถสไลด์ลงมาสิ
รถอะไรเราไม่ว่างเลยดิไม่เต้นเต้นไม่ทันเลยดิ
<laughs>
คันจะวิ่งมีคันฟ้าคันเขียวเดี๋ยวมีที่เรื่องอีกคันหนึ่งที่เรื่องกำลังมา
คันไหน หัวลากนี่ใช่ไหมครับฟ้า
อ่าสีฟ้าสีเขียวไม่ใช่หัวลาก
มีแน่นอนครับทีมงานนี้ ส่งลงแน่นอน
อยู่ที่แบงค์เบิร์ดครับ
มาแล้ว ก็มาทั้งหมดสำนักนี้ก็น่าจะประมาณแปดคัน แปดคันนะ คันเหลือง คันฟ้าอ่อน
คันนี้เป็นตาแห้ง
เขียวมิ้นท์อ่ะเขียวมิ้นท์คันเนี้ย
นี่ดิเธอนี่คันนี้รถข้อคันนี้
รถพี่อะไรนั่นเนี่ยรถ รถพี่อะไรนะ อ่า ใช่ใช่
โอ
โอ้
้
โอ้ ฆ่ากันนี่หว่า โอ้เด็กกาคันนี้สวยว่ะคันเหลืองอ่ะ
รถสไลด์บ่นะเธอทางคุณนะคืองามแท้
เออ สำนักราชบุรีแล้วเราค่อยไปทางนั้น
เดี๋ยวจะเดินไป
มันเหมือนไม่ตรงว่ะ มันจะมันจะขยับไปอย่างนี้เรื่อยๆเลยอ่ะ
คันเหลืองนี่สวยมากเลย
ทีมงานเสี่ยเอ็มนะคะ มาด้วยกันเจ็ดคัน เดี๋ยวมีแข่งแน่นอนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวรอดู ชอบคันขาวเป็นพิเศษเลย เป็นวิวที่สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปเป็นบันทึกไว้ก่อน โซนนี้ก็เป็นโซนอะไหล่รถนะคะ เดี๋ยวเราก็จะซื้อยางไปด้วย ซื้อยางกิติกลับบ้านไปด้วย รถสไลด์แฝดสองคันนี้สวยมากเลย ตอนนี้ทีมงานก็เริ่มทยอยมาแล้วนะคะ
เราจะดูรถสไลด์กันดีกว่า
เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูรถสไลด์ก่อน แฝดสไลด์นะคะ คันสีเหลืองๆนี้เหมือนเห็นผ่านๆนะ ตอนมา
ได้เดียวก็ อืม สีเหลืองที่มา
สีเหลืองสีเหลืองก็สวยแท้
แจ่มมากเลยสีเหลืองอ่ะ โอ้โหจอดอยู่ตรงนี้สวยมากเลย
ของเราเป็นสีทอง สีทองสีเหลืองมาแรง
สีเหลืองสวยเลย โอ้โหล้อโคตรเท่เลย
ถุงลมบ่
เออเป็นแหนบนี่แหละแต่ว่ามันล้อเท่เท่เตี้ย
สตาร์ทแล้วมันขึ้นอีกป่ะเนี่ย
เออแค่นี้แหละ
แค่นี้เหรอ
โอ้โหสวยครับ แต่งบไม่ใช่น้อยเลยนะ เห็นเล็กๆอย่างเงี้ย ดูล้อนะแตกต่างกันมากเลยนี่ล้อแม็กเหมือนรถกระบะนะ แต่ดูนี่สิ อันเนี้ย ก็เป็นดุมรถหกล้อนี่แหละ ดูสิโอ้สวยจริงๆ เราต้อง เต็มๆกันแล้วครับคลิปนี้ดูภาพรวมไปก่อนนะ สวยมากรถสไลด์สองคันนี้เรียบๆสวยๆเลย สไตล์ญี่ปุ่นเลยนะ
อยากได้ถาดแบบนี้
อันนี้น่าจะเป็นอ๋อเข้าใจแล้ว อ่าตัวนี้น่าจะเป็นหกล้อเล็ก อันนี้สี่ล้อเล็กอันนี้มันเป็นสี่ล้อดิ
เขามีวินไฟฟ้าด้วย ของเราก็จะซื้อใส่เหมือนกันค่ะ เบนเทนของเราวินอะไรเนี่ย นี่ไงมาอีกคันแล้วพี่น้อง คันนี้เป็น สีเทา สวยมากเลย กำลังทยอยเข้ามาค่ะ เป็นทีมงาน เสียเอ็มตีระเบิดเหมือนเดิมนะคะ มาแล้วมาแล้วรถสไลด์ ดูเรียบแต่โก้นะคะคันนี้ ตอนนี้ก็แดดร้อนมากเลย
อย่างหล่อเลยพี่ ซี เอส พี่
กำลังทยอยเข้ามา ตัวแรงมาแล้วค่ะรถคันสีเหลืองๆ
รถทยอยมาเยอะเลยครับตอนนี้ กำลังทะลักเข้ามาครับตอนนี้ นี่ โอ้ยวิกเตอร์รถคันนี้สวยเลยอ่ะไปไปมาคันนี้สวยมากเลยวิกเตอร์คันนี้รถตู้สิบบาน
ทีมงานเสี่ยเอ็มมาเยอะนะ
ไม่ให้เข้าข้างหลังข้างหน้านี่แหละ
ทีมงานสตาฟก็ทำงานหนักนะคะ รถมาเยอะ
ของฉันอยู่อีกร้านนึงพี่ไม่ใช่ร้านนี้
อืม มีหลายลาน
มาเลยมาเลย
เบิร์นยาง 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 <laughs> ไม่เอา ไม่เอาด้วย นี่นี่คันนี้คันนี้
แรงแรง
นี่คันแรง
เฮ้ยวิกเตอร์คันนี้แม่สวยเลยไหม เงาวับเลย สองล้อโซเฟียคันนี้ก็สวยครับ
โอเคค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยว เรามาต่อกันกับคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง เจ๊ แอมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ